เป็นคนขี้เกียจที่ฉลาดกว่าคนขยัน วิธีเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน มองหาแนวทางที่ฉลาดกว่าเดิม คำเตือน บทความนี้ไม่ได้ส่งเสริมความขี้เกียจ แต่เป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานอย่างฉลาด และการแสวงหาแนวทางที่ยั่งยืนในการบรรลุเป้าหมาย หลายคนเชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากความขยันเพียงอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริง การทำงานอย่างฉลาดและมีประสิทธิภาพเป็นปัจจัยที่สำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จเช่นกัน การทำงานอย่างฉลาดหมายถึงการทำงานที่มีทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด การวางแผนการทำงานอย่างรอบคอบ และการเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เคล็ดลับในการทำงานอย่างฉลาด กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุด และสามารถวัดผลความสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรม การวางแผนการทำงานล่วงหน้า การวางแผนการทำงานล่วงหน้าจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของงานทั้งหมด และสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวก การใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆ จะช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียนรู้จากผู้อื่น การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น และสามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ได้ ทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะช่วยให้คุณสามารถแบ่งปันภาระงานและสามารถทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ การที่จะพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้คุณมีสมาธิและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมาก ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เมื่อคุณติดขัดในบางเรื่อง การขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น คิดเชิงวิเคราะห์ การคิดเชิงวิเคราะห์จะช่วยให้คุณค้นพบการทำงานใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น อัตโนมัติงานที่ซ้ำซาก การใช้เครื่องมืออัตโนมัติจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาและลดความรับผิดชอบที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงานซ้ำๆได้ มุ่งเน้นผลประโยชน์ แทนที่จะมุ่งเน้นกระบวนการทำงาน ให้มุ่งเน้นที่ผลประโยชน์ที่คุณต้องการ สิ่งที่ควรระวัง การผัดวันประกันพรุ่ง การเลื่อนงานออกไปเรื่อยๆ จะทำให้คุณรู้สึกเครียดและงานล้นมือ การทำงานแบบขอไปที การทำงานแบบขอไปทีจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานและชื่อเสียงของคุณได้ การไม่รับผิดชอบความผิดพลาด การไม่รับผิดชอบความผิดพลาดและการเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง สรุป การทำงานอย่างฉลาดไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนวิธีคิดและการทำงานเพียงเล็กน้อย คุณก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การทำงานอย่างฉลาดหมายถึงการรู้จักการใช้เวลาและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้นให้คุ้มค่า และการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้คุณสามารถเติบโตในสายอาชีพส่วนตัวของคุณได้ คำถามเพิ่มเติม คุณมีวิธีการใดที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าทักษะใดบ้างที่สำคัญสำหรับการทำงานของคุณในยุคปัจจุบัน คุณมีเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันอะไรที่ช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้น หมายเหตุ บทความนี้มุ่งเน้นเพื่อให้ข้อมูลและแนวคิดในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ได้สนับสนุนให้มีการหลีกเลี่ยงงาน การทำงานสม่ำเสมอและมุ่งมั่นยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมาย